สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศจากโรงงาน ไปห้องพักของเราเองนะครับ ก็จะติดไฟแดง เป็นชั่วโมงก่อนตรงนี้ นะครับ พร้อมแล้วก็ไป